กล้วยทอดอร่อยพอคำกินกับไอศครีมนะคะ
กล้วยทอดอร่อยพอคำ
อันนี้ก็ทำเองอาจจะไม่อร่อย
ฮะ
อันนี้ไอ
มีไอศครีมด้วย
อันนี้ไอศครีมอะโวคาโดทำเองแต่ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
ว่าจะอร่อยหรือ
อุ๊ย
อะโว
เปล่า
อุ๊ยตายแล้วมันคือไฮโซแต่ว่า
คาโด อะโวคาโด อะโวคาโดค่ะ
ปออันอันอันนี้นะกล้วยบ่
อันนี้กล้วยแขก แต่ทำแบบว่าอร่อยพอคำ
พอคำอืมกรวบ
อ๋อบ่
แต่ลองชิม
มันบ่แม่นกล้วยแขกอันนี้นะมันกล้วยกล้วยไซบุรี อืม
กรวบ
เฮ้ย
คั่ว
เฮ้ยทำไมมันอร่อยฮะ
อืม กรอบมากเลย
อร่อยไหม
อืม
เคยกินที่ไหนไหม
ไม่เคยไม่เคย
เนี่ยมีที่เดียวที่ไซบุรี
ไม่กินครั้งแรกในชีวิต
อันแป้งมันนี่เดี๋ยวเอามาจากไหน
ไม่รู้นะมาจากเขาจะเอาให้
อืมเฮ้ยอร่อยอยู่ฮะ
เฮ้ยอร่อยไม่เคยซื้อจะไปเฮ็ดแจกอยู่เพราะว่าแซ่บ
อืม
เอ๊ะจังไหน
เอ๊ะ
เอาโลก จะเฮ็ดแจกให้แซ่บแซ่บจะซื้อเนี่ยคนขายเออ
บ่ซื้อ อืมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเด้ แล้วจะบอกเมื่อไหร่เพลงลงทานเขาเด็กว่าแซ่บแซ่บจะเฮ็ดขายให้ไม่เคยซื้อ
เหมาะที่ทำแจก
อืม เอาแบบนี้ไปอย่างเหรอต้องวันต่อวันแม่นบ่กินร้อนๆจะดีมาก
แล้วแล้วถ้าใครสั่งก็ทำเป็นชุดให้
อืมพอเป็นชุด
ทำเป็นชุดสั่งได้
อืมบัดสิไปแจกอยู่ไซบุรีแหละเนาะโอ้ยท่าอุเทนแหละเนาะบัดนี้
แต่แต่ทีนี้อ่ะ
เฮ้ยงานมีงานออกมา
แต่ทีนี้อ่ะไม่มีใครซื้อเท่าไหร่ขายชุดแค่ยี่สิบห้า